นี่น้องมาแล้วนะคะ
น้องมาแล้วนี่เจาะรูให้หายใจด้วย
อืมใช่ไม่รู้ด้วย
นี่ มีรูให้หายใจ
ไม่รู้นี่เริ่มตุ้มๆต่อมละใจเนี่ย
อ่ะก็ต้องหายใจสิล่ะ เจาะรูไว้ให้น้องหายใจสิล่ะ เฮ้ย ตัวไม่ใหญ่ โอเค
อ๋อ
อ่ะ ห่อมางี้ไม่ขาดอากาศหายใจเหรอ
ดีแล้ว มันกระแทกหนึ่งหนึ่งหัว ค่อยๆจีบคอเขา
อยู่ลึกอยู่ ทำไมน้องออกยากจังอะ ผ่าคลอดเหรอ เห็นตัวเลขแล้ว เห็นตัวหนังสือแล้ว น้องมาแล้ว
มีอะไรอยู่ใต้ตูดด้วย
เอ้า
อ๋อมีเสือกับตะกร้อด้วย
นี่ น้องมาแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่น่ารักเลย
นี่ กัดหน้าเธอสิ
โอเค ตัดคลิปก่อน